But if you close your eyes. ค่ะก็ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ก็ขอเชิญพี่หนุ่มขึ้นมาด้วยนะคะ พี่หนุ่มฮัลโหล
ฮะ
มาแล้วเร็วๆๆๆเขารออยู่
สวัสดีจ้า สวัสดีครับ
มองเห็นดวงดาวส่องอยู่เต็มฟ้า ลมหนาวโชยมา จากที่แสนไกล ยังคอยและยังรู้สึกคิดถึง และห่วงใย จะทำยังไง ให้เธอรับรู้ ป่านนี้ เธอจะอยู่ไหนป่านนี้ จะเป็นอย่างไร จะมีใคร ดูแลหรือเปล่า ป่านนี้ คงจะนอนหนาวป่านนี้ คงจะเงียบเหงา ฝากเดือนและดาวช่วยปลอบที ป่านนี้เธอจะอยู่ ป่านนี้ จะมีใคร ดูแลหรือเปล่า ป่านนี้ คงจะนอนหนาวป่านนี้ คงจะเงียบเหงา ฝากเดือนและดาว บอกว่าฉันยังห่วงเธอ ได้แต่ฝากความ คิดของฉันเอาไว้เพื่อวันไหนเธอผ่านมาเห็นที่เดียวกันนี้เธอจะนึกขึ้นได้ว่าเคยมีคนหนึ่งยืนข้างเธอ อยู่ตรงนี้เสมอ ตลอดมาให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตา จะฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า เป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันยังรักเธอ อยากเจอเธอเหลือเกิน เพราะก่อนที่เราต้องเดิน แยกทาง ฉันมีความคิดหลายๆอย่าง หลายอย่างเหลือเกินที่ฉัน ไม่ได้พูดไป แต่กลับมานึกขึ้นได้ในเวลานี้ ในเวลาที่เธอเดินจากฉันแสนไกล หากเธอนั้นยังอยู่จะกอดเธอให้ชื่นใจ และคอยพูดออกไป ทุกสิ่งที่อยู่เรากันได้แต่ฝากความ เห็นที่เดียวกันนี้เธอจะนึกขึ้นได้ว่าเคยมีคนหนึ่งยืนข้างเธอ อยู่ตรงนี้เอามือสูงๆตลอดมาพร้อมกันสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันจะฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า ความคิดที่กระซิบว่า ว่าไงจ๊ะ สุดยอด ฉันยังรัก ทุกคน สวัสดีนะครับสวัสดีชาวเพชรบุรีทุกท่านนะครับ ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน งานอะไร หลงรักทะเลดาวนะครับ ทุกคนสบายดีกันใช่ไหมฮะ โอเคครับ ทุกคนสบายดีผมก็สบายใจครับ คนบางคนชีวิตฉันยากฉันเย็นเหลือเกิน เดินกันไปไม่เคยจะได้ ดี แต่ตัวเราเองยังหวัง ด้วยพลังที่มี จึงทำความดีไม่เคยจะท้อ ใจ อย่างน้อยสิ่งที่เรานั้นทำลงไป ไม่คิดอะไร ก็แค่ภูมิใจที่เป็น คนดี อย่างน้อยก็บอกตัวเองหนทางยังมี แม้ว่าวันนี้ มันช่างโหดร้ายก็ยังคงทำดีไม่เคยหวั่น รู้ว่าสักวัน ต้องได้ดี ขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว คนบางคนบางครั้งต้องทุกข์ต้องทนก็มี แต่คนดีๆไม่มีวันแพ้ ภัย แต่การเวลาเท่านั้นที่ช่วยให้เราเข้าใจ ลงเอยอย่างไรก็คงจะรู้เองอย่างน้อยสิ่งที่เรานั้นทำลงไป ไม่คิดอะไร ก็แค่ภูมิใจที่เป็น คนดีอ๋อยกมือสูงๆอย่างน้อยก็บอกตัวเองหนทางยังมีเยี่ยมมาก แม้ว่าวันนี้ มันช่างโหดร้าย ก็ยังคงทำดีไม่เคยหวั่น รู้ว่าสักวัน ต้องได้ดี รอบสุดท้ายแล้วพร้อมกัน One two อย่างน้อยก็บอกตัวเองหนทางยังมี แม้ว่าวันนี้ มันช่างโหดร้าย ยิ่งหยุดยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ก็ยังคงทำดีไม่เคยหวั่น รู้ว่าสักวัน ต้องได้เอง สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับสำหรับชาวเพชรบุรีนะครับจากงาน หลงรักทะเลดาวนะครับ สำหรับเพลงต่อไปนะครับ ผมมีฝากอีกนะครับยังไม่หมดแค่นี้นะฮะ ทุกคนอยากจะวอร์มแบบ วอร์มร่างกายกันไหมฮะ อากาศเย็นนะฮะผมว่า อยากให้ทุกท่านอบอุ่นกับร่างกายกันสักนิด กับสองบทเพลงที่ผมจะมาฝากในวันนี้ พร้อมกันหรือยังครับ เสียงไม่ดังเลยพร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว เตรียมตัวกันให้ดี เฮ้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  เฮ้เฮ้เฮ้ จะเกิดในครอบครัวระดับปานกลางแต่ชีวิตมันดันอยู่ในกรุงเมื่อความรักได้บังเกิดมันก็เลยต้องทำทุกอย่าง เก็บเงินทั้งเดือนมาผ่อนคอนโดกว่าจะได้โทรศัพท์ไอโฟนดูหนังที่ซีนีเพล็กเดินเล่นกันที่เซ็นทรัลเวิลด์ หรือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่เคยคิดเลยว่าดอกเบี้ยบานจะนั้นแพงเท่าไร ว่าโอ้ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งงานไหม กับรักที่ทรหดเกินไปกับคนคนหนึ่ง ก็ตกละเย็นละต้องไปที่ผับไฮโซขับไปด้วยรถญี่ปุ่นคันโตก่อนนอนต้องมี message ที่บอกเธอว่านอนฝันดี อยากไปเลือกเกินรีสอร์ทดีๆได้ตั๋วเครื่องบินมาอย่างฟรีๆอยากมีที่ ก็เข้าไปสิพาเวอร์ว่า รู้ว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่เคยคิดเลยว่าดอกเบี้ยบานในธนาคารเท่าไหร่ ว้าว ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งกันไหมความรักที่ทรหดเกินไปกับคนคนหนึ่ง หรือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่เคยคิดเลยว่าดอกเบี้ยบานในธนาคารเท่าไหร่ ว้าวถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งกันไหมความรักที่ทรหดเกินไป โหดเกินไป กับหัวใจ ของคน แหม เอาซ้ำมันเลย อ้าวมาแค่นี้เหรอ เอาทำไมไม่อยู่กันอีกเพลงเล่า เออ ของคน คนหนึ่ง ความน่ารักของเธอนั้นมันเด้งโดดออร่าเธอพุ่งกระจายไปไกลหลายโย ดพอเธอส่งยิ้มในเราก็มีอากาศเจ็บจี๊ดชีวิตดีใจได้แม่นโคตรโคตรอยากจะไปหาแม่บอกว่าเธอเนื้อคู่กลัวแม่จะหาว่าเราเป็นคนขี้ตู้ เลยอยากจะถามเอาให้ชัวร์ๆเธอโสดไหม จะได้กล้าพูดว่า I love you เธอบอกให้ดูเองคืนนี้เธอแฟนไม่มาก็แปลว่าตอนนี้คือที่สองแล้วแฟนไม่มีไม่อยากจีบเธอบอกเธอไปเธอนัดกันให้ดี ที่ไม่ได้เธอไม่ดี ความโสดกลับมาปิดกระป๋องปิดกระป๋องปิดกระป๋องปองโสดเป็นร้อยเป็นร้อยสองร้อยโสดบางเวลาแต่เธอมาก็ได้เวลาจบย้อยย้อยย้อย โอ้ยเซ็งกันเธอต้องแม่เต็มเต็ม อกซ้ายมันตอมรู้มากโดนคนสวยมาโยนความหวังให้ยากพอตีสองเวลาความโสดเธอก็หมดแล้วอย่าคิดจะต่อเวลาให้ยากอยากโทรไปหาแม่บอกว่าเจอเนื้อคู่ กลัวแม่จะหาว่าเราเป็นคนขี้ตู้ เลยอยากจะถามบอกให้ชัวร์ๆเธอน่ะโสดไหม จะได้กล้าพูดว่า I love you เธอบอกให้ดูเองคืนนี้ ก็แปลว่า แฟนไม่มีอยากที่เธอบอกเธอไปต้องนัดกันให้ดีเธอจะที่เธอเรียกเธอไหมที ความโสดกลับมาก็ปิดกระปอยก็ปิดกระปอยก็ปิดกระปอยปอยโสดก็เป็นร้อยก็เป็นร้อยจะสองร้อยโสดบางเวลาแฟนเธอมาได้เวลาที่ย้อยย้อยย้อย โอ้ยสิ่งนั้นเธอต้องแพ้เต็มเต็ม ความโสดกลับมาก็ปิดกระปอยก็ปิดกระปอยก็ปิดกระปอยปอยโสดก็เป็นร้อยก็เป็นร้อยสองร้อยโสดบางเวลาแต่เธอมาก็ได้เวลาจบย้อยย้อยย้อย ความโสดกลับมาก็ปิดกระปอยก็ปิดกระปอยปิดกระปอยปอยโสดก็เป็นร้อยก็เป็นร้อยก็สองร้อยโสดบางเวลาเธอมาก็ได้เวลาจบย้อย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  โอ้ยสิ่งนั้นเธอต้องแพ้เต็มเต็ม พี่หนุ่ม The Voice
อุ้ยม่วนทลาบักสีหนุ่ม <laughs> ต้องนี้ใช่ไหม
อ๋อนี่คนคนบ้านเดียวกันคนบ้านเดียวกัน
เออ ก็เห็นมีฮักสีหนุ่มใช่ไหมคะ
สวัสดีครับ
อ๋อหายหายใจนิดนึงหายใจนิดนึง
สนุกสนานมาก ครับผม
พี่หนุ่มโอเคไหมคะ
ครับโอเคครับ
อ่ะรถพยาบาลพร้อมงานใช่ไหมไม่ค้างคืน
ครับไม่ค้างครับเสียดายครับ
โอ้โหเสียดาย ไม่งั้นแล้วแฟน
อืม
ไม่จะกระโดดลง
คลับ โอ้โห
ลงน้ำ
นะครับแฟนคลับรอรับตรงนั้นนะฮะ
เดี๋ยวนะฮะ ห้า
น้องหนุ่มครับวันนี้แหมมีเวลาจำกัดจริงๆมาเจอแฟนเพลงนะครับเดี๋ยวฝากผลงานกับแฟนๆนิดนึงครับเชิญครับ
ครับ ครับผม ก็เดือนกุมภานี้นะครับมีซิงเกิลให้ทุกคนได้ฟังกันนะฮะก็รอติดตามครับฝากติดตามด้วยนะฮะแล้วก็ อัดไปแล้วครับเพลงละครครับผมเลือดมังกรฮะ
อ่า
ก็ติดตามด้วยครับฝากติดตามด้วยฮะ
เขาเป็นคนที่น่ามีอารมณ์มากเลยนะคะ
คือหน้าอารมณ์สดชื่นเหรอครับ
อารมณ์นี้แหละค่ะ
อารมณ์นี้อารมณ์อะไร
อารมณ์นี้
โอเค
ครับ
อ่ะขอเสียงให้กำลังใจพี่หนุ่มอีกทีนึงค่ะ
โอเค แต่ก่อนไปแต่ก่อนไปบอกเลยบอกเลยพี่น้องแฟนเพลงทุกคนเดี๋ยวพี่หนุ่มเนี่ยจะให้โชคมอบโชคนะครับอย่างที่บอกว่าเรามี gift voucher นะครับให้หนึ่งใบนะครับมูลค่า สี่พันห้าร้อย บาท
อืม
นะครับแต่จ่ายภาษี สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับผม
แฮ่
แซวเล่นนะฮะที่นี่เลยนะฮะเจ้าสำราญบีชรีสอร์ทครัวคุณย่านะครับ
ค่ะ
and บรูด้าคอฟฟี่นะฮะนอนได้นะครับสองท่านพักสองท่านสองวันหนึ่งคืนนะพี่หนุ่มนะนะ
ครับผม
พักสองท่านค่ะ
พี่แนนนะ นะฮะแล้วก็โอ้โหสิ่งพิเศษมากมายในใบนี้เดี๋ยวเราจะเล่นเกมกับพี่หนุ่มกัน
อืม
เกมที่ทุกคนได้สามารถเล่นได้ตั้งตรงนี้ด้านหลังถ้าด้านหลังเนี่ยทายถูกก็วิ่งเข้ามาข้างหน้าได้
อืม
นะครับทุกบริเวณเลยเราจะเปิดโอกาสให้เล่นกันนะฮะ
ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ
ครับผม
อ่ากดโหวตมาด้วยครับ
ทางบ้าน ส่งเอส เอ็ม เอส เข้ามานะครับโอ้
สวยเข้ามานะ
เดี๋ยวเราไปทางโน้นกันดีกว่าพี่สอง
ไม่ถึงอ่ะเดี๋ยวขยับไปทางโน้นพี่หนุ่มขยับไปทางโน้น
จะได้
ครับ
อ่าชัดๆหน่อยเราจะได้เห็นเป็นบริเวณกว้างกันนะคะ
นะฮะ เออเออนะฮะ
เออ
กรี๊ดจนจะ
มีเสียงกรี๊ด
กรี๊ดจนจะไม่มีเสียงแล้วครับ
เออเออเออ นะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวพี่พี่นับห้าสี่สามสองแล้วหนูกรี๊ดให้พี่หนุ่มคนเดียวเลยโอเคไหม
อ่า
ห้าสี่สามสอง ที่ที่บ้านไม่ได้มีอะไรกดดันใช่ไหม ไม่มีนะครับผมตั้งใจเรียนอ่ะโอเคคุณพ่อคุณแม่ให้โอกาสนะฮะ เขาเป็นสไตล์ของน้องเขานะอ่ะโอเคเกมนี้มีชื่อว่าทายใจศิลปิน โดยเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้นะครับน้องหนุ่มเนี่ยนะครับกดเลขศูนย์ถึงหนึ่งร้อยให้เราทายกันอ่ะศูนย์ถึงเก้าสิบเก้าแล้วกัน งั้นแสดงว่าน้องหนุ่มต้องต้องจะต้องกดเลขสองตัวนะฮะ
ค่ะ
แล้วใครทายถูกมารับ gift voucher ใบนี้ไปเลยโอเคน้องหนุ่มครับ กดเลขมาให้พี่สักสองตัว
เออพี่พี่หนุ่มโอเคใช่ไหมคะ
โอเคครับ
เข้าใจกติกาน้องหนุ่มเข้าใจ
ต้องคอยปลุกนิดนึง
ครับแต่ฮะ
กติกานะโอเค
เออ
สองตัวใช่ไหมฮะ
กดมา สองตัว
ตอนนี้พี่หนุ่มจะใบหวยแล้วนะคะ
<laughs> นะฮะ
รางวัลเลขท้ายสองตัวครั้งที่หนึ่ง
เออ <laughs> เอา
เลขที่ออก
นะสามารถเอาไปแทงได้นะครับผม
ครับ
อ่าอ่า
อ่า
อ่า
เออ
พรุ่งนี้ไหมครับหนุ่ม
ครับ
<laughs> นะฮะ
โอเคแล้วฮะ
อ่าเดี๋ยวพี่จะถ่ายรูปอะ
แคปไว้แคปไว้ ถ้าไม่ได้โชคตรงนี้นะคะ เดี๋ยวลงไปเอาแป้งมาถูพี่หนุ่มได้ให้โชคได้เหมือนกัน
เลขนี้
ฮะ ครับ
อยู่ในมือถือผมแล้วนะฮะ
อืม
หนุ่มครับเลขที่นายกดนี่มีความหมายอะไรหรือเปล่าฮะ
ไม่มีฮะ
อ๋อไม่มี
ครับ
กดไปงั้น
พี่ พี่ก็โอ้โหจะปั้นให้หล่อเลยเฮ้ยเฮ้ยมีความเฮ้ยปั้นหนุ่มมีความหมายอ๋อไม่มีครับผม
เขาบอก เขา เขาบอกให้กดก็กดครับ
นะฮะ โอเค
อ๋อค่ะ
นะฮะช่วงนี้นะเดี๋ยวให้น้องหนุ่มพักผ่อนไปเดี๋ยวเราจะเล่นเกมกันนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้นะฮะเดี๋ยวนายพักผ่อนได้แล้วก็สู้ๆสำหรับเพลงต่างๆแฟนคลับเป็นกำลังใจเอาขอเสียงแฟนคลับน้องหนุ่มหน่อยแล้ว
อ่ะครับผม ครับ ครับครับ
ว่ายเป็นนักมวยเลยขอบคุณครับผม
เออ
ครับ
อ่ะน้องหนุ่มพัก
ชอบ
ขอบคุณครับ
ผ่อนก่อน
อ่าขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณน้องหนุ่มครับแหมสนุกสนานนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ชอบสไตล์เขาจริงๆอ่ะพี่สอง
ทีม The Voice นะฮะมาสามคนด้วยกันนะฮะน้องหนุ่มนะฮะอิงกิตแล้วก็น้องอิมเมจ
นะ โอเค
เจอกันเดอะมอลล์บางแค นี่ติดตามนะฮะแฟนคลับเขาเดอะมอลล์บางแคพรุ่งนี้กี่โมงพรุ่งนี้กี่โมงเผื่อเพื่อนเพื่อนไปดูผมประกาศให้กี่โมง
ค่ะ
สี่โมงเย็น ซีคอนหกโมงเย็นอ่ะ
อ๋อซีคอนหกโมงเย็น
ซีคอนหกโมงเย็นไปเจอ The Voice ได้มีน้องหนุ่มไปด้วยนะฮะ
อะไรนะบ้านบางแค อ๋อ ไม่ใช่
ไปทำไมน้องแดนบ้านบางแค
อ๋อเดอะมอลล์บางแคใช่ไหม
เดอะมอลล์บางแคสี่โมงเย็นซีคอนหกโมงเย็น
ค่ะ
ไปเจอน้องหนุ่มได้นะครับผม The Voice อะไร Voice of Love อะไรสักอย่างงานนึงใช่ไหมนะฮะไปเจอ
อืมอืมอืม